สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้เล่แกนไม้กฤษณาที่ไม่มีกาเลยนะครับ แต่ละถ้าว่าลาวเรื่องมันก็ มันก็ยาวมากนะครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับการสร้างแกนไม้กฤษณาแต่นี่ก็อีกมุมหนึ่งแต่ว่า เกิดข้อผิดพลาดจำนวนมาก แต่ ไม่มีกาเลยนะครับแล้วก็ เสียทั้งต้นทุนแรงงาน แล้วก็เวลานะครับ การจ่ายสร้างการ์ตูน จ่ายทุกทอง แล้วแต่ว่าก็คือจ่ายผิดวิธี ก็คือมัน มันย้อนแย้งนะครับแต่ว่า อธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้ ก็ เดี๋ยวก็ให้เลยรายละเอียดก่อนแต่ก็ผิดพลาดนะครับ เออนี่ก็คือใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่ใช่แกนที่เก้า มาอุด ป้องกัน ตั้งการ์ตูนลุกลาม ก็มันทำให้เกิดแกนน้อยมากก็คือเราผลิตออกมาไม่ได้นะครับ ซึ่งกับตัวนี้กะกับว่า กะว่าจะ ต้องการเป็นตัวเล็กก็คือเราต้องการตัดเป็นชิ้นแต่ว่ามันก็เล็กเกินไปนะครับ ก็ถือว่าสร้างการ์ตูนน้อย อืมซึ่งก็ที่เป็นเป็นตัวใหญ่แบบนี้ก็คือ มันจะเป็นเนื้อเยื่อแต่สีเก้า เป็นเปลือกไม้ด้านในนะครับเออมันกระจายการไม่ได้ ซึ่งมีโรงงานอ่า กลั่นน้ำมันกับพวกนี้เอาไปกลั่นได้นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันจะได้น้ำมันน้อย นี่ก็อีกรูปแบบหนึ่งตัวนี้ก็มันเป็นเนื้อเยื่อที่เก้านั่นแหละ แต่ไม่มีเปลือก คือมันก็ซ่อมตัวเองป้องกัน ไม่อายสร้างการ์ตูน ไปทำลาย ซึ่งมันตัวนี้ก็ พอเป็นตัวดีขึ้นมาก็ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้มันเป็นเนื้อเนื้อไม้ด้านในเหมือนกัน ครับผมได้เจาะแบบนี้จำนวนมากนะครับจำนวนมากแต่ว่า ผมเองก็ ไม่ได้ตัดต้นมานี่ก็ตัดกิ่งแต่ว่าผมก็รู้รู้ตัวมานานแล้วว่า มันจะไม่ได้ไม่ไม่ได้พ้นเพราะว่าผมจ่ายสร้างการ์ตูนน้อยเกินไปแล้วก็จ่ายผิดวิธี อืมแต่ว่าแต่จ่ายตกวิธีก็มีจำนวนมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เอ่อที่ให้มูลค่าสูงมากสำหรับผมนะครับ การผิดพลาด ก็คือผมถือว่ามันให้มูลค่า สูงมากสำหรับผมเพราะว่า ผมได้เอ็นจำนวนมากที่ ที่ข้อผิดพลาดแล้วก็ที่ข้อที่ดี ก็ต่อไปเราสร้างแกนไม้ได้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่า เอ่อมันเหมือนว่ามันเพื่อมันมีความเข้าใจนะครับมีความเข้าใจระบบ นี่ก็อีกตัวนะครับ คือเราเราแต่งเป็นชิ้นไม้ออกมาแล้วก็มัน มันจะไม่ได้เป็นตัวไม้มันจะได้เป็นเศษป่งๆก็ถือว่าตัวนี้น้ำมันก็พอใช้ได้แล้วแต่ว่า มันก็มีเนื้อเยื่อมาอุด มาปิดไม่ให้เชื้อลุกลาม ถึงกับต้นไม้มันก็มีแรงกดแรงบีบนะครับ มีแรงกดแรงบีบเพื่อไม่ให้ เพื่อมันเป็นการซ่อมแซมตัวเองแต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากนะครับการสร้างแกนไม้กฤษณาแต่ว่า ให้ได้น้ำมันสมบูรณ์แบบเป็นตัวราคาแป้ง เป็นไม้หลักแสน ก็ เป็นไม้ราคาหลักแสนต่อกิโลกรัมนะครับก็ต้องการชิ้นยาวชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็สร้างได้ทั้งหมดนะครับ แต่นี่ก็เห็นมุมที่ว่า ตอนเริ่มต้นผมก็วิเคราะห์การวิเคราะห์สันนิษฐาน การประเมิน ประมวลผลมันก็มีข้อผิดพลาดมั่งนะครับแต่ว่าตีตกตีตกก็มีนะครับเผื่อนก็มาเลยเพิ่มเติม พอได้ลงวิดีโอไปแล้ว ลงวิดีโอไปแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ มุมมุมเบิร์ดนะครับมุมมองแต่ ไม่ใกล้จะให้แล่กัน อ่า ก็แต่ว่าผมไม่แล่เพราะว่า ชิ้นไม้ประเภทนี้ถ้าเราสร้างแกนเอ่อเนื้อไม้ประเภทนี้ถ้าเราสร้างแกนไม้ที่ดีมัน มันก็สร้างเป็นน้ำหนัก ได้ระดับเอ่อ หนึ่งขีดสองขีดสามขีดนะครับเพราะว่า อาจจะได้เป็นหนึ่งขีดได้ไม้เต่านี้ไม้คิงคิงนี้ ก็คือขีดหนึ่งก็ประมาณเอ่อแปดพัน หกพันห้าพันเอ่อตาม เอ่อขีดละเบิ้ลก็มีนะครับถ้าว่าเป็นแกนไม้ที่ดี อ่าก็ เดี๋ยวก็ก่อยเขียนแบบเรื่องการเจาะนะครับต้องการไม้ตัวเล็กแบบนี้ ก็เราเจาะไปในต้นไม้เดี๋ยวผมก่อยเขียนแบบอ่าว่าต้องเจาะแบบไหน ก็เรื่องสั้นการ์ตูนแบบเข้มข้น ก็ วิธีการเจาะวิธีการใส่ให้มันได้ตัวไม้ที่ดี ก็เดี๋ยวก่อยเขียนแบบเป็น ประมาณประมาณวาดรูป แบบนี้แหละวาดรูปไอ้เล่การเจาะเข้าไป ถึงกับไอ้เชื้อมันหยุดอยู่แล้วก็ขยายตัว แบบไหนนะครับ ก็จริงๆแล้ว สารกระตุ้นพวกนี้นะครับ ถ้าผมต้องการเรียกว่าเออเชื้อราก็ได้นะครับเอ่อเรียกว่าสารอินทรีย์ก็ได้เรียกว่าฮอร์โมน เอ่อตัวนั้นตัวนี้ก็ผมเรียกได้นะครับ เอ่อแต่จริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนตามผมมาก็คือผมบอกผมก็บอกว่าเชื้อรา แต่จริงๆมันก็มีกระบวนการขั้นตอนสลับซับซ้อน เอ่อการกระจายเชื้อการเพาะเชื้อ ซึ่งก็ การที่ว่า เชื้อมันอยู่ได้กี่วัน มันขยายตัวกี่วัน อันนี้มันเป็นข้อสำคัญนะครับ แต่แต่บางทีถ้าผมบอกเปื่อนๆว่าเชื้อราเปื่อนๆก็เอาเชื้อราใส่ไปในต้นไม้ ก็โดยความจริงก็คือเชื้อราก็เปื่อนเอาใส่ในต้นไม้ ซึ่งก็องค์ประกอบอื่นมันไม่มี ก็บวกกับไม่มีประสบการณ์นะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับมันจะได้แบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆก็ตักมาพูดคุยกันได้เดี๋ยวก็ มีสารกระตุ้นแบบเข้มข้นแบบที่ว่าชำนาญแล้วก็ให้เพื่อนๆ ได้ไปจ่ายกันนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเร่งไปก็คือเรื่องมันยาวมากก็คือยกตัวอย่างว่า ถ้าเอาสารกระตุ้นไปทดลองใช้ก็มีวิธีแต่ว่า ทดลองแล้วมันต้องได้ผลจริง คือยกตัวอย่างว่าถ้าเอาไปทดลองใช้ก็คือเอ่อ เจาะรูลึกไปประมาณ ประมาณสองเส้นสามเส้นนะครับ ไม้แก่นี้เจาะมาประมาณสองเส้น เอ่อหรือไม้ต้นใหญ่มากก็เจาะได้ไปถึงระดับเอ่อสามเส้นนะครับ ระดับระดับหนึ่งนิ้วสองนิ้ว ถ้าไม้ต้นใหญ่มากแต่ถ้าไม้เล็กก็คือระดับเส้น ซึ่งถ้าว่ามีไม้สิบต้นร้อยต้นก็ไม่ว่า แต่การทดลองก็มันต้องมีแบบมีแบบแต่จะทดลองก็คือ ภายในหนึ่งปีต้องแกะตัวไม้ออกมาได้นะครับก็คือเจาะ เจาะเตินๆแบบนี้ เอ่อต้นละเอ่อสิบตัวยี่สิบตัวยี่สิบรูยี่สิบชิ้น หรือตอนหนึ่งใส่ห้าชิ้น แล้วถึงก็พอพอได้หนึ่งปีก็คือเราสกัดออกมาได้เราเราจะโดยที่ไม่ต้องโกนไม้นะครับสกัดออกมา เอ่อทำกรอบเป็นชิ้นแล้วก็สกัดออกมา เอ่อสิบชิ้น สิบชิ้นเป็นแต้วเดียวกันนะครับเป็นแต้วเดียวกันก็สกัดออกมาได้ ก็คือเราได้ชิ้นไม้มาทดลองใกล้ แต่ว่าถ้าเราไปทดลองแบบที่ว่าเราเจาะลึกเข้าไปหมาก แบบต้นเดียวทั้งหมด ก็เราแกะต้นไม้แกะชิ้นไม้ออกมาไม่ได้อยู่ดีก็ไม่ได้รู้ว่าเกรดไม้ระดับไหนแบบไหน อันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่า สมมติจะทดลองเรื่องสารกระตุ้นนะครับ ก็มีรายละเอียดยาวมากเปิ่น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 ก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มันมีเพื่อนๆที่ที่ทำ YouTube อยู่แล้วก็ที่ชำนาญมาก เฟซบุ๊ก TikTok อะไรพวกนี้ก็คือมีอยู่จำนวนมากแล้วนะครับ ที่ชำนาญแล้ว แต่ผมก็ก็ก้าวมายืนตรงนี้กันนะครับก็ก้าวมายืนตรงนี้เพื่อว่า นำเสนอไม้กฤษณา แกนไม้มันเป็นช่องทางสร้างรายได้นะครับ แต่ของผมก็คือเชิงลึกก็คือแบบว่าเหมือนลดต้นทุนนะครับใช้ต้นทุนน้อย ใช้ต้นทุนน้อย ในการ สร้างสร้างกระตุ้น นะครับ ถ้าได้คุยกับเพื่อนๆเชิงลึก ก็ผมคิดว่ามันก็ มีข้อเสนอแต่ว่าน่าจะ คุยกันได้นะครับ แบ่งผลประโยชน์กัน ใกล้มีไม้กฤษณานะครับ ก็ได้เขียนเป็นตำรานะครับเขียนตำราแล้วก็ ก็ เขียนตำรา เรื่องการสร้างแกนไม้นี่ ก็มีนะครับมีตำรา ให้เพื่อนๆได้ใจได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ยกระดับขึ้นไป เพราะว่ามันเกินปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือผมผมก็เคยแรงไว้ก่อนแล้วว่ามันก็มันจะขึ้นไปสูงมากนะครับ เอ่อ เอ่อตำราตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราเป็น เปื่อนๆคนใต้ด้วยกันก็ยังพูดคุยกันได้นะครับ ก็เปิดก็ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องสร้างแกนไม้กฤษณาอันนี้ผมไม่แล่มุมแต่ว่า ผมคิดว่าเพื่อนๆอะไรอยากนะครับ เพราะไม่ใกล้ไก่เปิดเปิดเผยกันนะครับ มุมเตปิดบัง